ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับ บัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่เจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างถนนเส้นสามศูนย์สี่ สองกิโลนะครับ ออกไปด้านหน้านี้วิ่งไปถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับ เพียงแค่สองกิโลเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ ถนนเส้นสามศูนย์สี่ สองกิโลนะครับ ตอนนี้ บัตรอยู่หลักกิโลที่สองนะครับ หลักกิโลที่สองจากถนนเส้นสามศูนย์สี่เข้ามานี่เลยเส้นนี้เลย นะครับ ออกไปนะครับ ออกไปเพียงแค่ สองกิโลนะครับ ก็ก็ถึง นะครับ ถนนเส้นสามศูนย์สี่ไปออกตรงหน้าอบต.ราชตะเคียนนะครับ ถนนเส้นนี้จะไปออกตรงแถวหน้าอบต.ราชตะเคียนเลยนะครับ แล้วก็วิ่งออกไปประมาณสักหกร้อยเมตรนะครับ จะเป็นวัด วัดหลวงพ่อพยอมนะครับ พระพยอมนะครับเราจะอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับโรง โรงงานเขตของวัดหลวงพ่อพยอมนะครับ เนี่ย หลักเขตนะครับ ตั้งแต่ต้นนี้เลย นี่นะครับ เนื้อที่สิบเอ็ดไร่ หนึ่งงานนะครับสิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน ก็คือ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนี่ยแปลงนี้เลยนะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ไร่ละแปดแสนบาทนะครับอยู่ตำบลลาดตะเคียนแล้วก็ เข้าจาก ถนนเส้นสามศูนย์สี่เข้ามานะครับเข้ามาเส้นวัดหลวงพ่อพยอมเนี่ยนะครับ มีโครงการบ้านจัดสรรต่างๆนะครับระหว่างทางเข้ามาแล้วมี วัดหลวงพ่อพยอมอยู่ตรงด้านซ้ายมือเนี่ยครับประมาณสักหกร้อยเมตร นะครับ ที่ดินของเราจะติดถนน นะครับติดถนนลาดยางนะครับตั้งแต่ตรงเนี้ย นะครับตรงแนวทางที่บัตรยืนตรงเนี้ยนะครับ ยาวไปถึงริมนู้น นู่นนะครับถึงริมป่านู่นนะครับ ประมาณสักหนึ่งร้อย เมตรนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับติดถนนยาวๆเลย เข้าไปก็เข้าไปที่หมู่บ้านนะครับไปตำบลหาดนางแก้วนะครับไปที่ ไปถนนเส้นนี้เป็นถนน ลัดออกไปได้หลายทางเลยนะครับทางกว้างสิบเมตรเลย นะครับเป็นถนนสี่เลนเอ่อถนน สองเลนนะครับเป็นถนนหลวงนะครับ กว้างสิบเมตรแล้วก็พื้นที่นะครับจะระดับ ด้านท้ายจะสูงกว่าด้านหน้านะครับเนี่ย นะครับ อ่าโฉนดจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับ นี่นะครับ หน้าแปลงหน้าแปลงเนี่ยนะครับจะหันหน้า หน้าขึ้นทิศเหนือนะครับทิศเหนือเยื้องกับตะวันออกนิดๆนะครับถนนลาดยางแบบนี้เลย นะครับแบบนี้นะครับ อ่าสิบเอ็ดไร่ หนึ่งงานนะครับสามสิบหกตารางวานะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนดคุดแดง นะครับ นี่เลยรูปแปลงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คุณพี่เจ้าของตั้งราคาไว้ไร่ละแปดแสนบาทนะครับ เพราะว่าที่โซนนี้ อ่าราคาไร่ละแปดแสนบาทนี่ จริงๆไม่แพงนะครับเพราะว่า บัตรลองเช็ครอบข้างดูแล้วนะครับด้านหน้า เข้าจากถนนเส้นสามศูนย์สี่เข้ามาประมาณสักหนึ่งกิโลราคาไร่ละล้านเจ็ดล้านแปด ล้านห้านะครับประมาณนั้น พอเราวิ่งเข้ามาเลยเข้ามาอีกนะครับเลยเข้ามาแค่ จากหลักกิโลที่สองเนี่ยออกไปถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับ ออกไปแค่สองกิโลเนี่ยนะครับระยะทาง เลยจากหมู่บ้านมาแค่นิดเดียวนะครับราคาหลัก ไร่ละแปดแสนบาทเนี่ยไม่แพงนะครับ สามารถที่จะ เอ่อแล้วด้านหลังขึ้นไปนะครับด้านหลังขึ้นไปเวิ้งนู้นอ่ะ เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ เราก็อยู่ฝั่งสีม่วงนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเปิดประชาคมสีม่วงมาถึงเราหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านจัดสรร ห้องเช่าห้องแถวนะครับเป็นโรงงานก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับ ทางเจ้าของนะครับคุณป้าแกต้องการจะขาย นะครับคุณป้าต้องการจะขาย แปลงนี้นะครับคุณป้าแก พี่น้องเก้าคนนะครับทั้งหมดนะครับ ต้องการที่จะขายแบ่งกันนะครับ พี่น้องเก้าคน ราคาไร่ละแปดแสนบาทนะครับออกค่าโอนให้เรียบร้อยให้สามเปอร์เซ็นต์ นะครับให้สามเปอร์เซ็นต์ในหน้าออกค่าโอนให้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตอนนี้แบ่งแยกก็คือซีซี ที่คุณป้าจะขายสิบเอ็ดไร่ก็คือแปลงสวนมัน นะครับด้านท้ายก็ติดสวนยูคานะครับ ติดสวนยูคาแล้วก็ยาวไปหาริมนู้นนะครับแล้วก็ยาว ออกไปหน้าถนน นู้นเลยนะครับตามที่บัตรเดินเข้ามานะครับ นะครับ หรือสนใจนะครับก็มาชมพื้นที่จริงแล้วก็ ชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็วางมัดจำไว้ นะครับแล้วก็ยื่นสอบเขตขายตามขายตามพื้นที่จริงก็ได้นะครับ เพราะว่าดูจาก บัตรดูจากโฉนดนะครับมันมัน มันไม่มีการสอบเขตมาก่อนนะครับน่าจะเป็นโฉนดทางอากาศ นะครับเป็นโฉนดทางอากาศ อ่ามองมองแล้วนะครับเนื้อที่ไม่น่าจะถึงสิบเอ็ดไร่นะครับ เราก็ซื้อขายตามเนื้อที่จริง ก็ได้นะครับราคาไร่ละแปดแสนบาทเนี่ย ยื่นสอบเขตครอบเขตปุ๊บรู้เนื้อที่ก็ ซื้อขายตามเนื้อที่ที่เหลือนะครับ นะครับซื้อขายตามเนื้อที่ที่เหลือได้เลย นะครับ ราคาไร่ละแปดแสนบาทนะครับแล้วก็ทางคุณป้าแก พี่น้องเก้าคนนะครับแกแจ้งไว้นะครับแกต้องการที่จะขาย เป็นที่โคกแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องถมมากมายนะครับ นะครับถ้ามองกลับไปอีกด้านหนึ่งก็ ด้านหน้าจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก สี่สิบเซนห้าสิบเซนเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนนะครับแล้วก็ อ่าเป็นที่โคกลูกรังสวยๆแบบนี้เลย นะครับ อ่าคุณป้าแกมาปลูกมันไว้เนี่ยนะครับปลูกมันไว้แล้วทีเนี้ยมันอ่ามันมันไม่ขึ้นนะครับช่วงนั้นมันแล้ง นะครับด้านนู้นแกก็เลยไถนะครับ ไถไปแล้วด้านหลังของเรานะครับด้านหลังออกจากถนนเส้นสาม เออออกจากถนนเนี่ยนะครับออกจากหน้าแปลงออกไปวิ่งไปสองกิโล พอออกไปถนนเส้นสามศูนย์สี่แล้วก็ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามือไปจะเป็นโซนนิคม โรงงานนะครับนิคมไฮเทคเป็นโรงงาน อ่าพีพีไพอะไรต่างๆนะครับ นะครับรอบๆข้างระหว่างที่ออกไปเนี่ยราคา พอๆกันเนี่ยนะครับก็แพงกว่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีหลักล้าน นะครับแต่อันเนี้ยราคาไร่ละแปดแสนบาทสิบเอ็ดไร่ หนึ่งงานนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางออกไป ถ้าท่านเดินทางมาถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยสามเออสนามบินสุวรรณภูมินะครับเอ๊ะช่วงนี้เป็นอะไร อ่าคุยเสียงจะ อ่านั่นนะครับจะจะ <laughs> อ่าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลชลบุรีหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโล ฉะเชิงเทราเก้าสิบสองกิโลนะครับตรงนี้ อ่าพื้นที่ตั้งอยู่ตำบลลาดตะเคียนนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ ออกไปด้านหน้าออกไปด้านหน้าแล้วก็ อ่าออกไปด้านหน้านะครับแล้วเลี้ยวเลี้ยวขวาไปประมาณสัก สามร้อยเมตรก็จะเป็นอบตอบตลาดตะเคียนนะครับคนละฝั่งถนนนะครับ จะออกไปอบตลาดตะเคียนแล้วก็ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายวิ่งไปห้ากิโลนะครับจากจากตรงนี้ออกไปเอ่อจาก จากถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายวิ่งไป ห้ากิโลก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอกบินบุรีศาลกบินบุรีโรงพักกบินบุรีนะครับ ห้ากิโลเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลนะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ ห้าจุดห้า กิโลนะครับโรงพยาบาลกบินนะครับ แล้วจากตรงนี้ไปนิคมสามศูนย์สี่นะครับ ถ้าเราออกไปเนี่ยออกไปหน้าถนนปุ๊บเราวิ่งไปขวามือนะครับออกไป ขี่ตามถนนเส้นสามศูนย์สี่ไปวิ่งขวาไปนะครับ ระยะทางสิบแปดกิโลเท่านั้นเองนะครับก็ถึงนิคมสามศูนย์สี่เลย นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าเราออกไปด้านนี้ ออกไปด้านนี้ก็จะอ้อมนะครับ อ้อมอ้อมตามหมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับ ไปออกวัดลาดไพจิตรนะครับ ก็ระยะทางก็ อ่าประมาณ ถ้าขี่ด้านหลังจะประมาณยี่สิบกิโลนะครับ นะครับ ก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ แปลงนี้สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานกับอีก สามสิบหกตารางวานะครับ โฉนดนสสี่จอนะครับโฉนดคุดแดงนะครับ อ่าคุณป้าแกบอกโฉนดนะพร้อมโอนเลยนะครับ ไม่ได้ติดจำนองจำนำอะไรนะครับ เพราะว่าได้คุยกับพี่กับน้องไว้แล้วนะครับ พี่น้องเก้าคน คุยแล้วอ่า พี่น้องตกลงขายนะครับราคาไร่ละแปดแสนบาท ราคานี้พร้อมโอนให้ทุกอย่างนะครับ พร้อมโอนเลย แล้วก็ อ่าสนใจก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ มา มาชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับตัวคุณป้าได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณป้า อ่าก็ยินดีที่จะคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยบัตรก็ขอขอบ พระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูง วันนี้ขอให้ร่ำรวยด้วยกันทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ